Maybe we'll never need a reason why. Whoa, I'm dancing till the
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟม้งเอ็นเจคอฟฟี่ กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซ@9มาได้เลยครับผม
ก็ <coughs> เป็นการตอนนี้คือทำ damage ให้กับทำ damage กับตัว Shawn Michaels นะครับ แล้วก็จับ Shawn Michaels นะครับ โอเค กดจับแล้วก็ต่อยเป็นแบบต่อยแบบธรรมดานะ light โอเค ตอนนี้ทำ damage กับตัว Shawn Michaels ก่อนนะ โอเค springboard นะครับ มันบอกให้เรา springboard ใส่นะ แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเอาอันแรกก่อน ย้อนเดี๋ยวมันต้องจับด้วย โอเค ลองดูใหม่ โอเค ส่วนอันหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่า เราต้องยืนอยู่บนนั้นแล้วก็ใช้ springboard โอเคอย่างนี้ปะ น่าจะใช่นะน่าจะให้เขายืนนะเราก็ springboard ละมั้ง นะครับ เดี๋ยวลองดู นะ นี่ครับก็คือการเรียกไอ้ฝ่ายขึ้นมานะ แล้วเราก็ทำท่านะครับ ปุ๊บ โอเคเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว กด IB แล้วก็กด IB แล้วก็ B ค้างไว้นะส่วนอันนี้นะครับ ทำอะไรเนี่ย ให้ combo นะครับให้ combo เขาให้ combo เป็นท่าอะไร combo นะ combo ก็จะใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นต่อยต่อยต่อยก็ได้นะ ต่อยต่อยต่อยแล้วก็จับนะต่อยทั้งตัวจับ ต่อย ต่อยต่อยต่อยแล้วก็จับ ลงได้ไหมไม่ได้นะ เขาใช้เมาส์ comeback แต่เราใช้ combo โอเคลองดู เอาเขาลุกขึ้นมาก่อนแล้วต่อยมันเลยแล้วกันนะ ต่อยต่อยต่อยก็ต่อย ต่อย ต่อไปก็เป็น ศัตรูลุกขึ้นเป็นยืนเป็นหน้ากด B เพื่อจับเขาแล้วกด B ครั้งแล้วก็ อ๋อเป็นการเหวี่ยงเหรอ โอเค นะตาม
You don't see this often, and I was really surprised to see HBK
เป็นการเหวี่ยง ขึ้นไป
makes if that 619 connects, I'm thinking to myself, it's over.
โอเค กระโดดจากมากระโดดกับ พลาดแล้วตุ้ม
I remember Shawn buying on that 619 fake out and just thinking to myself, let's go, and just launching myself at him to the floor.
ต่อไปนั้นเราก็จับเขาไปที่ turnbuckle นะครับ แล้วเราก็ไปยืนประจันหน้าเขาเหรอ อ๋อวิ่งมาต่อยเขานะโอเคได้ ขึ้นไปซะ โอเควิ่งมาต่อย วิ่งมาต่อย โอ้โห แย่แล้ว โอ้ยต่อยเป็นธรรมดานะครับ ได้ จับนะ ลงไป โอเคนะครับ ต่อไปจับเขาทำ combo นะครับบน โอเคเป็น combo จับนะโอเคเราดู combo จับก่อน combo จับอาจจะใช้เป็น อะไรก็ได้นะที่มันมีตัวจับอยู่ข้างต่อด้วยนะน่าจะใช่นะเป็น XB กับ XAB นะ แม่งเลยตัวต่อ ต่อยต่อยต่อยกลับ ต่อย ต่อยกลับนะ ต่อย กลับ คอมโบนี้ไม่ติดก็ต่อยไม่โดน A แล้วก็จับ คอมโบ ต่อไปนะนี่เป็น heavy combo นะครับมา A A นะฮะมายืน heavy combo นั่นเป็นเกี่ยวกับ A นะครับ ลองดูซิ heavy combo เป็นเกี่ยวกับ A ก็จะใช้เป็น X A A X แล้วก็ A A ลองดูนะครับ ลองกดเลยนะ X A A โอ้โดน X A A แล้วก็เอ้า โดนไม่ครบเลยลงไปแล้วแน่ X A A A ไปก็เป็น X X A A นะครับ X เอาไม่โดน และว่า ใช้คำแตกแล้วทุกคน เราต้องหลบให้ได้นะ ให้ได้อีกแล้ว X X A A เรียบร้อยเรียบร้อย ไปคือวิ่ง
From here, all the world is a raging fire. I know you can see what I see. Well, they'll have their way, everyone breaking down. If we turn and we flee, all I know is I'd rather die than believe a lie. I cannot follow the blind. We'll never back down. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now and
ค่าคอนเสิร์ตที่เขา
โอเคครับก็หลังจากที่เรา
ขยงมานี่คือเยอะเลยนะนั่นน่ะ
ได้กด
เราจะได้ทิปกี่บาทกันเชียวน่ะ
เล่นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จะปลดล็อกเป็นส่วนของศึก Raw นะครับในอดีตนะครับแล้วก็
เอาชีวิตรอดก็พอ
ปลดล็อกเป็น ชุด ReyMysterio นะครับ เป็น ReyMysterio ในเวอร์ชันนี้แล้วก็ชอนมิชัยไมเคิลนะครับหรือชอนไมเคิลนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะในส่วนของ showcase อันนี้นะครับผมแล้วเจอกันที่ต่อไปครับ